สวัสดีครับกลับมากันกับ Chill Chill Security by SECPlayground ผมสุเมธจิตภักดีบดินทร์ดำเนินรายการนะครับ episode นี้ episode ของ Chill Chill Security นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการสร้าง Security Text นะครับ เอ่อจริงๆแล้ว episode นี้เป็น episode ที่ผมเคยคุยแล้วก็พูดแล้วก็ยกตัวอย่างวิธีการทำมาเมื่อตั้งแต่ช่วงสักปีสองปีให้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้หยิบยกมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ผมมีการพูดถึงเรื่องของตัว Bug Bounty Program นะครับ ที่จะเป็นมีการประกาศหรือว่ามีการใช้งานในตัวของประเทศไทยนะครับ ประเด็นคือเอ่อผมแจ้งไปแล้วว่าก่อนหน้านี้ว่าโอเค มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ให้กำลังใจคนทำนะครับ เอ่อแต่ว่าถ้ามันเอ่อยังไม่ได้เริ่มใช้จริงๆแล้วเนี่ย ก็อาจจะเริ่มจากการพูดคุยหรือการทำในส่วนของ security dot text ก่อนก็ได้นะครับ ตัวของเอ่อ security dot text หรือก็คือ ไอ เอฟ ซี เก้าหนึ่งหนึ่งหก นะครับ ก็จะเป็นตัวของ เอ่อช่องทางการประกาศช่องทางการพูดคุยกับตัวของทาง Security Researcher กับตัวของบริษัทนะครับ หรือก็คือเจ้าของ Product นะครับ โดยตัวของเอ่อ security dot text เอ่อในที่นี้เนี่ยเราสามารถสร้างได้โดยอัตโนมัติโดยใช้ตัวของ security tech dot org ซึ่งจริงๆแล้วตัวของ security dot text เองเนี่ยมันไม่ได้ใช้มันไม่ได้สร้างยากอะไรมากขนาดนั้น แล้วก็อย่างที่เห็นมันเป็น text ธรรมดาทั่วไปครับ เอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเซฟตัวของ security dot text ไว้ใน slash well เอ่อ dot well ขีด known slash security dot text นะครับในเว็บไซต์นะครับ เพื่อเป็นการประกาศให้ตัวของทางฝั่งเอ่อ security researcher เข้ามาอ่านข้อมูลรายละเอียดของตัวองค์กรเราได้ว่า โอเค เวลาจะติดต่อตัวของบริษัทจะต้องติดต่ออย่างไร มี policy อย่างไร แล้วก็มีเอ่อตัวของ key ที่ใช้ในการ authentication เอ่อตรวจสอบตัวของการคุยกันยังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งในส่วนนี้คือส่วนที่เป็นส่วนของ security dot text ทั้งสิ้นนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของ security tech dot org นะครับเอ่อ security tech dot org เนี่ยมันจะเริ่มจากตัวของการกรอกข้อมูลก่อนในอันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการกรอกก่อนว่าโอเค ตัวของระบบเอ่อการประกาศนี้เป็นการประกาศ security policy ขององค์กร โดยที่หนึ่งเลยติดต่อใครนะครับ อันนี้คือ part สำคัญสุด ซึ่งในตัวของการที่ติดต่อเนี่ย จริงๆแล้วต้องบอกว่าการจะประกาศได้ว่าจะต้องติดต่อใคร เราคงต้องดูก่อนว่าไอการติดต่อที่ว่าเนี่ย มันมีการพูดคุยกันแล้วหรือยังว่าจะติดต่อช่องทางไหน ติดต่อแล้วใครจะเป็นคนรับเรื่องต่อ แล้วติดต่อเสร็จปุ๊บ แล้วใครจะต้องเอาตัวอีเมลนี้ไปคุยกับตัวของบุคลากรภายในเพิ่มเติมต่อ หรือหน่วยงานที่ ที่เป็นส่วนของผู้ดูแลเพิ่มเติมต่อนะครับ รวมถึงเรื่องของการติดต่อ การจ่ายเงิน การทำ เค วาย ซี การใดๆก็แล้วแต่เป็นส่วนที่ต้องทำทั้งสิ้น แต่ว่าถ้าเป็นส่วนของ Bug Bounty Program อ่ะเขาจะจัดการให้ในใน part บาง part เช่นตัวของ เค วาย ซี เช่นเรื่องของเอ่อวิธีการประกาศในการติดต่อเชื่อมต่อจะเป็นทางฝั่งของทาง Bug Bounty Program ทั้งสิ้น แต่ว่าพอเป็นตัวของ Security Tech มันจะชัดเจนว่า โอเค ฉัน ประกาศว่า โอเค ถ้าใครอยากจะคุยเรื่อง Security กับฉัน จะต้องติดต่อมาที่อีเมลอะไร นะครับ ซึ่งมันก็เออเป็นช่องทางโดยง่ายโดยโดยไม่มีประเด็นอะไรนะครับของของตัวแพลตฟอร์มนะครับ อันนี้คือ part ที่หนึ่งเนาะ part ที่สองคือเรื่องของ expire ครับ คือพอเราพูดถึงประกาศเรื่องของ policy ขึ้นมา เราอาจจะต้องมีการประกาศว่าตัวของ policy นี้ หรือกฎระเบียบนี้มันมีหมดอายุเมื่อไหร่นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะมีการกำหนดไว้ โดยที่ตัวของ Security Tech เองเนี่ยผมประกาศไว้ว่าอันเนี้ยอีก สิบ ปีถึงจะหมดอายุนะครับ ผมก็จะใส่เป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองพันสามสิบห้า เป็นต้นนะครับ แล้วก็ encryption ครับ คือเวลาที่เรามีการพูดคุยกันระหว่างตัวของ Security Researcher กับตัวของทาง Support นะครับ ในบางครั้งอาจจะมีเรื่องของการใช้ พี จี พี ในการทำพวก Digital Sign เพื่อจะพูดคุยกันแล้วให้แน่ใจได้ว่าตัวของผู้ส่งและผู้รับคือคนที่เราต้องการจะคุยจริง ๆ นะครับเอ่อแล้วก็ส่วนของมาก็คือ acknowledgement ครับ เป็นเรื่องของ Hall of Fame มีการประกาศว่า โอเค มีใครแจ้งเขามาที่ฝั่งเราบ้าง แล้วได้เป็นเอ่ออะไรไป หรือว่าจะได้เป็นเงินรางวัลอะไรไหม หรือเอ่อแจ้งมาแล้วเป็นช่องโหว่อะไรนะครับ จริงๆ เราสามารถประกาศได้ในส่วนนี้ในตัวของเว็บไซต์ของเรา ซึ่งก็แล้วแต่องค์กรว่าจะประกาศหรือไม่ประกาศนะครับ ก็เป็น optional ให้นะครับ ส่วนของภาษาที่รองรับในการแจ้งเตือนเข้ามาจะเป็นภาษาอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราสามารถระบุให้ให้ให้เห็นได้นะครับ ว่าโอเค เวลาที่ทางฝั่ง Security Researcher ติดต่อมาที่ฝั่งเราเองจะติดต่อมาโดยใช้ภาษาอะไรนะครับ ส่วนของ Canonical ครับ ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อตัว Certificate Digital Sign ต่างๆ ที่ที่จะเก็บไว้นะครับ ที่เอ่ออาจจะอยู่ในนี้หรืออาจจะไม่อยู่ก็ได้นะครับ ในตัวของ Security Tech เองก็อาจจะไปอ้างอิงลิงก์ไปที่ข้างนอกก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนของ policy อันนี้เป็นเรื่องของ policy การแจ้งต่างๆ การติดต่อการพูดคุยต่างๆ จะอยู่ในนี้นะครับ อยู่ภายใต้ตัวของ scope ไม่ scope อะไรใดอยู่ในภายใต้ตัวของ policy ทั้งสิ้นนะครับ ส่วนต่อมาคือเรื่องของ hiring นะครับ เป็นเรื่องของเอ่อ part การประกาศว่าฉันประกาศรับสมัครงานไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ซี เอส เอฟ เป็นส่วนสุดท้ายคือเรื่องของ Common Security Advisory Framework นะครับ เป็นเรื่องของตัวรายละเอียดของการแจ้งต่างๆนะครับ อันนี้ผมตัวอย่างมาจากตัวของทาง Red Hat นะครับ เขาก็จะมีการระบุว่า โอเคเอ่อ publisher เป็นใคร reference ที่เกี่ยวข้องคืออะไรยังไงนะครับ title เกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออัปเดตอะไรยังไง หรือเกี่ยวกับช่องโหว่อะไรยังไงก็จะมีการประกาศนะครับ นั่นคือเรื่องของตัว ซี เอส เอ เอฟ นะครับ ซึ่งอย่างที่แจ้งมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ ซี เอส เอ เอฟ เพราะว่าโดยปกติจริงๆแล้วบางครั้งหลาย ๆ ครั้งเขาก็ยึดตามตัวของข้อมูลที่ทางฝั่งของของทาง Researcher แจ้งเข้ามา ไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้ตัวของ JSON format ก็ได้ จะเป็นแบบ text plain text ธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้จะเห็นว่าตัวของทางฝั่ง Security Text เองเนี่ย มันมีหลายๆอย่างที่เราจะเห็นว่าเราสามารถประกาศได้ทันทีเลย แต่การประกาศดังกล่าว ก็ยังคงเน้นย้ำว่าจะต้องมีเรื่องของ process เข้ามาครอบก่อน ไม่ใช่อยู่ดีอยากจะประกาศก็ประกาศ อยากจะเข้าร่วม Bug Bounty Program ต้องมีความชัดเจนครับ อะไรคือ in scope out scope ช่องโหว่ไหนที่เราคิดว่าใช่ อ่า อันนี้เรารับเรื่อง อันไหนที่เราไม่รับเรื่อง อ่า ตัวของโดเมนไหนที่เราคิดว่าโอเคนี้อยู่ภายใต้การดูแลของเรา อันไหนคืออยู่ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแล ไม่ได้ถือว่าเป็นส่วนที่เราต้องการคิดว่าเป็นความเสี่ยง ต้องประกาศทั้งหมดนะครับ เพื่อจะให้ตัวของทาง Security Researcher เข้าใจได้ง่าย แล้วก็รู้ได้ง่ายว่าโอเค ในส่วนของการแจ้งเตือนนี้จะแจ้งเฉพาะตัวของที่เป็น in scope เท่านั้น out scope ก็จะไม่ไม่แจ้งไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่แน่นอนนะบางครั้งก็จะมีเรื่องของคนที่หลุดเข้ามาที่แจ้งเป็น out scope ขึ้นมา แล้วเอ้ยมาดูดูที่ว่ามันอาจจะมีผลกระทบแรง ก็ก็อาจจะกลายเป็น in scope ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นโดยปกติแล้วเนี่ยมันมันคงไม่ขนาดนั้นนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบเสร็จแล้วก็กดตัวของ generate security text อ่า text file นะครับ ก็จะได้เป็นตัวของ message แบบนี้ เราก็เอาตัวของ message เนี้ยไปทำการ save เป็นชื่อว่า security dot text แล้วเอาตัวของ security dot text นี้อัปโหลดขึ้น slash well เอ่อจุด well known well ขีด known นะครับ แล้วก็ security dot text นะครับ มันก็จะได้เป็นโดเมนประมาณนี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เป็นจริงๆ คือข้างบนอ่ะน่าจะเห็นชัดสุด ชัดสุดอืมเป็นประมาณเดี๋ยวนะ W E L ขีด K N O W N slash security อ่าเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ slash เอ่อ web known well ขีด known slash security dot text ซึ่งที่เขาพูดจริงๆก็คล้ายๆกับตัวของ robot dot text นะครับเอ่อแต่ว่าอันนี้จะเน้นเชิงของของของการ security policy ประการประกาศให้ในการติดต่อ หรือ policy อะไรของตัว security ขององค์กรนั่นเองนะครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับองค์กรหลายๆองค์กรที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่เคยเข้าใจมาก่อนว่า security text มันคืออะไรนะครับ ก็ขยายความให้แล้ว แล้วก็มีตัวอย่างในการ generate ให้นะครับ ก็หวังว่าจะเอาไปปรับใช้กับตัวของทางองค์กรต่างๆ กับแอปพลิเคชัน หรือเว็บแอปพลิเคชันต่างๆขององค์กร แล้วก็หาช่องทางในการติดต่อให้นะครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดจริงๆ แล้วอย่างที่ผมแจ้งหรือว่าพูดคุยก่อนหน้านี้ Bug Bounty Program ก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งแหละที่ที่ทำให้เรื่องของการรับเรื่องการแจ้งช่องโหว่มันง่ายขึ้นแล้วก็เห็นใจจริงๆสำหรับคนทำงานใน part นี้ก็ค่อนข้างยากนะครับ อีก part หนึ่งที่สำคัญเลยก็คือมันต้องมี process รองรับ และต้องมีคนที่คอยมารองรับในเรื่องของ Bug Bounty Program ไม่ใช่ว่าอยู่ดีอยากจะทำก็ทำเพราะว่าถ้าอยากจะทำก็ทำเนี่ยมันจะไม่จบ และก็มันจะไม่ได้ งานจริงๆ สำคัญจริงๆ สุดท้ายคือต้องรบกวนผู้บริหารแหละครับ ว่าอาจจะต้องเน้นย้ำเรื่องของ Security เป็นส่วนสำคัญขององค์กร เมื่อเกิดมีการแจ้งเข้ามาตัวของทางฝั่ง Developer ก็ต้องหาเวลามาช่วยในการแทรกเข้าไป หรือจะต้องเป็นตัวโปรเจกต์ต่อจากตัวของของแอปพลิเคชันที่กำลังพัฒนาอยู่ปัจจุบันก็ได้ หลังจบแอปพลิเคชันที่ทำอยู่ปัจจุบัน แทรกด้วย Security Issue แก้ Security Issue นี้ก่อน แล้วค่อยกลับไปพัฒนาอีกทีหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำคัญคือต้องให้ผู้บริหารเป็นคนเน้นย้ำครับว่า part นี้สำคัญเพื่อจะให้มันเกิดขึ้นในตัวองค์กร การทำแค่เฉพาะการประกาศ security.text หรือแค่บอกว่าฉันร่วม Bug Bounty Program ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ถ้าตราบใดก็แล้วแต่ที่คนภายในองค์กรยังไม่ concern ยังไม่ treat ว่าการได้รับเรื่องจากทาง security เอ่อ .text หรือตัวของ Bug Bounty Program เป็นส่วนสำคัญที่ที่ต้องดูแลด้วยกันนะครับ โอเคไปส่วนนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ